ทำอย่างไรเราจะพัฒนาจากเป็น empath เนี่ยไปเป็น super empath โจทย์ข้อนี้จริงๆแล้วยากแต่ไม่ใช่ทำไม่ได้ ต้องใช้ความพยายามพอสมควร เพราะว่าอะไรไหมเพราะว่า empath เนี่ยนะคะ มีเยอะแต่การเป็น empath ดีกว่าเป็น narcissist หมายความว่า empath เนี่ยคือเป็นคนที่ เหมือนฟองน้ำนะคะ ดูดซับอารมณ์ของคนอื่นได้ง่าย แล้วก็อ่อนโยนขี้สงสารเห็นอกเห็นใจคนอื่นคือ empathy อ่ะ empath ก็คือมาจาก empathy เนี่ยคือเรารู้สึกว่าเราอยากช่วยเหลือคนนะเราเห็นใครแบบลำบากก็อยากจะไปช่วยอยากอะไรเงี้ยและเราเนี่ยจะดึงดูดคนเห็นแก่ตัวค่ะ เราจะดึงดูดโดยเฉพาะอย่างยิ่ง narcissist narcissist นี่คือจะชอบ empath ไม่ใช่ชอบแบบว่ารักนะ ฟังนะ ไม่ได้ชอบแบบรักโอ้ฉันรักฉันปลื้มไม่ค่ะ เขาชอบ แต่งงานหรือคบหากับ empath เพราะว่าอย่างที่บอกไง เขาจะเอาเปรียบได้ ทั้งในเรื่องมันไม่ใช่เรื่องการเงินอย่างเดียวทั้งเรื่องหลาย ๆ อย่างเรื่องจิตใจด้วยนะคะ คือ empath เนี่ยจะเป็นคนที่ยอม เขาถึงอยู่กับ narcissist ได้ narcissist กับ narcissist นะคะก็ narcissist ก็คือคนที่หลงตัวเองบุคลิกภาพผิดปกติชนิดหลงตัวเองบางคนก็เรียกว่า NPD คือบางคนอาจจะเป็นโรค แต่บางคนอาจจะเป็นแค่ personality เป็นเหมือนกับ นิสัยบางคนเป็นนิสัยอาจจะไม่ถึงกับโรคนะ ทีนี้ ถ้าเขาไปเจอคนประเภทเดียวกันนะคะ คนเห็นแก่ตัวไปเจอคนเห็นแก่ตัวเนี่ย ส่วนใหญ่นะ ถ้าคนเห็นแก่ตัวหรือ narcissist สองคนคบกันเนี่ยแสดงว่าเขาคบกันด้วยผลประโยชน์ค่ะ นึกออกไหมเหมือนเอ๊ะคนขี้นินทากับคนขี้นินทาเขาจะเข้ากลุ่มกัน เข้ากลุ่มกันแล้วก็คนร้ายๆเนี่ยสังเกตไหมวงการบางวงการคุณไม่อยากเอ่ยซิปซิปไม่พูดวงการบางวงการสังเกตไหมจะมีแต่คนร้ายๆด้วยกันเอ๊ะทำไมเขาร้ายทั้งหมดเลย แต่ละคนนี่หันหลังแทงข้างหลังกันแล้วทำไมเขาคบกันน่ะเขาคบกันเพราะว่าเขาต้องฮั้วกัน ฮั้วกัน โกงนั่นโกงนี่โกงนั่นเฮ้ยเขาจะเข้ากับคนซื่อสัตย์ไม่ได้ เพราะในวงการบางวงการเคยได้ยินคำนี้ไหมว่าน้ำดีอยู่ไม่ได้ บางวงการคนดีๆ คนซื่อสัตย์ไม่มีที่ยืนอยู่ไม่ได้ คนอื่นเขากินใต้โต๊ะเขาทุจริตเขาอะไรก็แล้วแต่นะ คนซื่อสัตย์ไม่มีที่ยืน เราจะไม่พูดถึงวงการไหนนะ เอาเป็นว่าเราเป็นที่รู้กันนะว่า มันเป็นเรื่องของความแตกต่าง คนอื่นเขากินกันและนี่ก็ซื่ออยู่คนเดียวก็มักจะไม่ถูกบีบออกก็จะถูกทำร้าย หรืออาจจะถูกอาจจะอันตรายได้ นี่คือโลกเป็นแบบนี้จริงๆครูไม่ได้อยากพูดให้พวกเรามองโลกในแง่ร้ายนะคะ แต่โลกเป็นแบบนี้จริง ๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนร้ายๆเขาจะจับกลุ่ม แต่เขาก็ไม่ได้ซื่อต่อกันนะหันหลังให้กันเขาก็แทงข้างหลังกันนะเขาไม่ได้ซื่อต่อกันเขาไม่ได้จริงใจต่อกัน แต่เขาจับกลุ่มกัน เพื่อผลประโยชน์ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่เป็น narcissist แต่งงานกับ narcissist ได้อยู่กันได้ด้วย แต่เขาจะอยู่กันด้วยผลประโยชน์ ไม่ใช่ความรัก เช่นอะไรบ้าง สมมุตินะ ผู้ชายรวย ผู้หญิงอีกคน ผู้หญิงก็รวย ต่างคนต่างรวย แล้วก็ไอ้นี่ก็ทำสีเทา ไอ้นี่ก็สีเทาเหมือนกัน ทำธุรกิจสีเทาเหมือนกัน รวยทั้งคู่ เขาอยู่กันได้ค่ะ อยู่กันได้ แล้วถ้าเกิดผู้หญิงคนดีคนหนึ่งดีอยู่ไม่ได้ค่ะ เพราะเขาจะทะเลาะกันไง นึกออกไหม สมมติว่าสมมติครูเป็นคนดีแล้วครูไปเจอกับ narcissist ที่เขารวยมาก แล้วพอ แต่งงานอยู่ด้วยกันปั๊บ เอ้าเฮ้ย ครูค้นพบว่าสามีครูทำธุรกิจ dark ทำธุรกิจมืดสีเทา ทำไมเธอทำอย่างเงี้ย เธอไปทำร้ายเขาสมมติเรารู้ สมมติว่านะ ครูมีคู่ชีวิต แล้วครูรู้ว่าเฮ้ยเขาหาเงินดี แต่ตอนแรกครูไม่รู้ตอนก่อนแต่งงานนะคะพอแต่งงานเสร็จปั๊บเขารู้อ๋อเงินที่เขาหามาเฮ้ยเขาปล่อยเงินกู้แบบดอกโหดมากๆเลย แล้วเขาก็เอาลูกน้องเขาไปกระทืบคน ไปทำร้ายคน ไปขู่ฆ่าหรือไปฆ่าจริงๆอย่างเงี้ยครูก็รับไม่ได้ป่ะ รับไม่ได้ครูอยู่ไม่ได้ ก็ต้องหย่าก็ต้องเลิก เห็นไหมเขาถึงบอกว่าศีลเสมอกัน ศีลไม่เสมอกันอยู่ไม่ได้ ถ้าอยู่กันได้เนี่ยแสดงว่า เขาพอกัน นะถ้าเกิดครูทนอยู่ครูก็ทุกข์เดี๋ยวถ้า ลูกโตขึ้นมาปั๊บรู้ว่าเอ้ยเงินที่พ่อหามาได้เกิดจากการไปรังแกคนอื่น ไปทำร้ายร่างกายคนไปนะไปปล่อยเงินกู้โหดๆอ่ะสมมุตินะนี่แหละครูถึงบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะสายพันธุ์มนุษย์อ่ะเรารู้ไว้ก็ดีเรารู้ไว้เราเพื่อไม่ได้รู้เพื่อตัดสินค่ะแต่เพื่อจะรู้ว่าอ๋อจะได้ไม่โทษตัวเองว่าทำไมเราเจอแต่อย่างนี้ ผู้หญิงบางคนส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงที่ครูเจอนะที่เป็นเหยื่อที่เป็นแบบเป็นซึมเศร้านะคะเป็นซึมเศร้าแล้วก็บางคนเป็นซึมเศร้าด้วยพ่วงกับเป็น panic ด้วยวิตกกังวลด้วยสงสัยในคุณค่าของตัวเองด้วยว่าทำไมฉันจริงๆแล้วคนเหล่านี้มักจะเป็น empath แล้วก็ไปเจอ narcissist ไปเจอคนที่เป็น narcissist ไปศึกษาเพิ่มดูคลิปครูทำเรื่องนี้เยอะนะคะ narcissist เนี่ยพอเขามาอยู่กับ empath เขาควบคุมได้ เขาสั่งได้เขาข่มได้อะครูพูดตรงๆนะข่มเหงได้ข่มได้ปะ แบบดูแคลนด้อยค่าอะไรเจ๊ทนได้หมดทนได้ทนเพื่อลูกทนเพื่อครอบครัวเขาก็จะอยู่แต่ผู้หญิงที่ทนเนี่ยนะคะที่แต่งแล้วทนเนี่ยนะเขาก็จะไม่รู้ตัวว่าเขากำลังจะถูกดูดพลังชีวิตออกไป เขาจะค่อยๆซูบลงซูบลงซูบลงเหมือนกับไม้ตอนหลังเขาจะ ไม่ตายนะแต่เหมือนกับไม้ต้นไม้ที่ยืนต้นตายอ่ะไม่แตกกิ่งก้านสาขาไม่มีความสุขไม่เหมือนต้นไม้ที่ให้ร่มเงาละคือเหมือนแบบตายทั้งเป็น แล้วพออยู่เป็นนานๆเข้าอยู่กับ narcissist เป็นนานๆเข้าก็จะรู้สึกว่า ตัวเองไม่มีค่า โง่ด้วย ถูกทำให้รู้สึกว่าตัวเองโง่ด้วย แบบสามีด่ามันแกมันโง่ คิดได้แค่นี้เหรอ เอาอะไรคิดสมองอะมีไหมคือเราจะโดนแบบนี้เลยนะ หลายคนที่เป็น narcissist จะโดนแบบนี้ไม่ใช่เป็น empath จะโดนแบบนี้ แล้วทำไมไม่ทิ้งเขาล่ะ สงสารเขาสมมติมีคนอื่นอะเพื่อนอะมาพูด แกมันทำกับแกอย่างนี้แล้วแกยังจะทนไว้อีกเหรอ สุดท้ายเพื่อนก็กินอาหารหมาไง เพราะสุดท้ายเนี่ย พอคุณ เริ่มจะไหวตัวได้ พอเพื่อนมาบอกว่าอย่าไปทนสิให้เขามาโขกสับ Narcissist ก็จะพอรู้ว่าคุณจะเดินออกจากชีวิตเขาใช่ปะเขาก็จะ acting ค่ะ Narcissist การละครค่ะเขาจะมาร้องห่มร้องไห้ว่าต่อไปนี้ผมจะไม่ทำอย่างนั้นอีกแล้วอย่าทิ้งผมไปเลยอะไรเงี้ย สุดท้ายคุณไงคุณกลับไปเสร็จปั๊บเพื่อนคุณกินอาหารหมาแล้วคุณก็กลับไปอยู่ในความสัมพันธ์เน่าๆอย่างนั้นจนกระทั่งวันหนึ่งคุณจะมันเหมือนน้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อนนั้นคนที่เป็น empath เนี่ย empath คือคล้ายๆฟองน้ำนะคะจะดูดซับ ขี้สงสารขี้เห็นอกเห็นใจเดี๋ยวครูได้ทำเรื่อง empath มาเยอะแล้วนะคะไปตามดูนะคือพอคุณอยู่ไปคุณก็จะเริ่มฟังที่เขาพูดเกี่ยวกับตัวคุณ เขาคือว่าคุณ ดูแคลน devalue คือพูดให้คุณด้อยค่าความให้คุณงงว่าคุณให้คุณโก้งว่าคุณไม่ดีคุณเป็น ภรรยาที่ไม่ดีที่เขาไปมีคนอื่นเพราะคุณบกพร่องบลาบลาแล้วคุณก็จะแบบอ๋อเหรอโอ้ใช่หลายคนพูดกับครูอย่างนี้จริงๆค่ะว่าถ้า หนูคิดว่าที่เขาไปมีคนอื่นนะเพราะหนูไม่ดีเองหนูแบบไม่ได้เป็น พูดจากับเขาไม่ดีหนูโน่นนี่นั่นหนูเป็นแม่ที่ไม่ดีเป็นว่าอ้าวไปโดนเขาเรียกว่า manipulate หรือว่าปั่นหัวนะคะ ทีนี้ คนที่เป็น empath เนี่ยมักจะเป็นเหยื่ออย่างที่บอกเขาเลือก Narcissist จะไม่แต่งงานกับ Narcissist ด้วยกันถ้าไม่ใช่เพราะผลประโยชน์ ถ้าไม่ ผู้ชายที่เป็น Narcissist จะแต่งงานกับผู้หญิงที่เป็น Narcissist ก็ต่อเมื่อผู้หญิงที่เป็น Narcissist นั้นรวยกว่า จริงๆเพราะว่ามันเป็นเรื่องผลประโยชน์ Narcissist เห็นแก่ตัวอยู่แล้วเขาจะเลือกผู้หญิงที่รวยกว่า เขาถึงยอมให้แต่เขาไม่ได้ยอมเพราะว่าเขารักผู้หญิงคนนั้นเขาลงให้ผู้หญิงคนนั้นเพราะผู้หญิงคนนั้นมีสมบัติเช่นอะไรบ้าง เป็นเจ้าของกิจการเจ้าของโรงแรมเจ้าของแล้วมีเงินเยอะมากนะ Narcissist ก็ผู้ชายที่เป็น Narcissist ก็จะแต่งงานกับผู้หญิงที่เป็น Narcissist ที่มีเงินเยอะ แล้วก็ แต่จะแอบไปมีบ้านเล็ก เรื่องนี้มันยาว story มันเป็น pattern ค่ะแอบไปมีบ้านเล็กเพื่ออะไรเพื่อจะได้ไปแสดงความเป็น Narcissist กับบ้านเล็ก ไปข่มมือที่สามไปข่มเมียน้อยบางคนนะถ้าโดนเมียหลวงเขาก็จะรู้สึกว่าเมียน้อยทำให้เขา อะไรนะเติบโตเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องยาวแล้วทีนี้ ผู้หญิงหลายคนที่เป็น empath รู้ตัวเองว่าเป็น empath ก็คือพอมาจองเวลามาเขาเริ่มเขาเป็นซึมเศร้าเศร้าสิก็ถูกด้อยค่า devalue มาโดยตลอดอะถูก devalue ถูกด้อยค่ามาโดยตลอดเนี่ยมันไม่เศร้าได้ไงเพราะเขารู้สึกว่าตัวเขาไม่มีคุณค่า พลังงานหายหมด คือพลังงานเขาเรียกพลังชีวิต เราจะมีพลังชีวิตก็ต่อเมื่อเรารู้สึกดีกับตัวเอง เคยสังเกตไหมเวลาวันไหนเราไปไหนแล้วมีคนมาชมเรา มีคนทักเราเฮ้ยเธอหน้าเด็กจังเลยอย่างนั้นอย่างนี้ เรารู้สึกว่าเฮ้ย you made my day เฮ้ยเธอทำให้ชีวิตฉันดีวันนี้ของฉันเป็นวันดี มีคนทัก มีคนชม มีคนมาเติมเต็ม แต่ถ้าคุณแต่งงาน ถ้าคุณเป็น empath แล้วคุณแต่งงานกับ narcissist เนี่ย เขาข่มคุณตลอดเวลา เขาด้อยค่าคุณตลอดเวลาเพราะคุณก็จะตัวคุณตอนแรกเป็นเท่านี้มันก็จะเล็กลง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 ค่อยๆด้อยลงมา แล้วคุณจะไปเอาเรี่ยวเอาแรงที่ไหนต่อสู้กับชีวิต คุณเริ่มสงสัยว่าคุณไม่ดีพอไม่มีคุณค่าพอสุดท้ายก็เลยกลายเป็นซึมเศร้า นี่ แล้วทำไงอ่ะ ก็เป็น empath อ่ะเปลี่ยนเป็นคน เป็น narcissist ได้ไหมเปลี่ยนเป็นคนปกติได้ไหมอันดับแรกนะจริงๆอ่ะความเป็น empath ความอ่อนโยน ความเอาใจใส่ ความเห็นอกเห็นใจ ความมีเมตตากรุณาต่อเพื่อนมนุษย์อ่ะ จริงๆมันไม่ควรแก้รู้ป่ะ มันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้ว คุณเป็นคนดีมันดีอยู่แล้ว แต่คุณจะต้องเปลี่ยน อันนี้ครูบอกกับคนไข้นะ คุณต้องเปลี่ยน พัฒนาตัวเอง เวลาใครได้ยินคำว่าพัฒนาตัวเอง อ๋อ ไอ้ที่โค้ชเขาบอกว่าต้องมี100 ล้านพันล้านไม่ใช่ คือคนส่วนใหญ่อะจะเข้าใจว่าคำว่าพัฒนาตัวเองคือรวยขึ้น ไม่ใช่ แต่ถ้ารวยขึ้นก็ดีนะ ถ้ามีอาชีพไปศึกษาอะไรให้รวยขึ้นก็ดี แต่ว่านี่คำว่าพัฒนาตัวเองของครูหมายถึงพัฒนาฟอร์มตัวเองขึ้นมา กลายร่าง นะคะ จาก empath ไปเป็น super empath ซึ่งไม่ใช่เป็นง่ายๆ เพราะว่าถ้าเป็นง่าย คุณรู้ไหมว่า super empath มีแค่ บางตำราบอกว่าเปอร์เซ็นต์เดียว แต่ครูว่ามากกว่านั้นแหละ อาจจะแต่ว่าหลักหน่วย ใน100คนน่ะ มีคนที่เป็น super empath หลักหน่วย จาก100คนนะ มันก็ยากสิครูไม่หรอก คุณมาครึ่งทางแล้ว การที่คุณเป็น empath แล้วคุณมาครึ่งทางแล้ว คือคุณมีเมตตาแล้ว คุณใจดีแล้ว จิตใจคุณดีอยู่แล้ว คุณแค่ใส่สิ่งหนึ่งเข้าไป ซึ่งไอ้ตัวนี้ยากที่สุด ยากที่สุด คือใส่ self esteem ลงไปค่ะ ใส่ความนับถือตัวเอง ใส่ความเชื่อมั่นในตัวเองลงไปทำไมคุณต้องบอกว่ามันยาก เพราะว่าเดิมทีอ่ะคนที่เป็น empath อ่ะบางทีอาจจะเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคนอะไรอย่างงี้ใช่ปะและ เดิมทีความนับถือตัวเองของคุณอาจจะมีอยู่ที่เบอร์5ถ้าคุณจะเป็น empath คุณต้องขึ้นไป90เลยนะ แต่บวกเป็น super empath คุณเป็น empath อยู่ใช่ไหมแล้วคุณพัฒนาตัวเอง ให้มีความมั่นใจ ให้มีความนับถือตัวเองไปที่เบอร์9เบอร์10คุณจะกลายเป็น super empath ซึ่ง super empath เนี่ย narcissist ทำอะไรคุณไม่ได้เลย ไม่มีใครทำร้ายจิตใจคุณได้เลย คุณจะเป็นทั้งคนดีและคนเป็นคนดีที่มั่นใจในตัวเองอ่ะพูดง่าย super empath คือคนดีที่มั่นใจในตัวเอง ที่นับถือตัวเอง มันยากตรงไหนรู้ไหมตอนที่คุณจะแต่งงานกับเขาอะสมมติว่าตอนแรกคุณเป็น empath ใช่ป่ะแล้วคุณอาจจะมีอยู่ที่เบอร์5เบอร์5หมายถึง self esteem คุณหมายว่าคุณมีความนับถือตัวเองอยู่ที่เลเวล5 แต่คุณดันไปเจอ narcissist คุณดันไปเจอคู่รักที่เขาเป็น narcissist ระหว่างที่คุณแต่งงานอยู่กินกับเขาเนี่ย เขาจะด้อยค่าคุณไปเรื่อยๆ แล้วด้วยความที่คุณ sensitive อยู่แล้ว คุณอ่อนไหวอยู่แล้วใช่ไหมคุณ จากเบอร์5เนี่ย มันก็จะเป็นเบอร์4เบอร์3เบอร์2แล้วคุณก็ค่อยๆ ขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง คุณเริ่มสงสัยในคุณค่าของตัวเอง คุณเริ่มรู้สึกว่าฉันไม่มีค่า ฉันไม่เก่ง ฉันมันโง่ เขาพูดว่าฉันเป็นคนโง่ เขาพูดว่าคนอย่างฉันน่ะ คิดได้แค่นี้ เขาพูดว่าฉันน่ะเป็นคนไม่มีเหตุผล ยายผีบ้า ยายประสาท คือเขาทำให้คุณรู้สึกว่าจากเบอร์5น่ะ ความเชื่อมั่น ความนับถือตัวเองจากเบอร์5มันเหลืออย่างเงี้ย บางคนเหลือ0น่ะ ศูนย์ไม่ศูนย์เป็นซึมเศร้าคิดดูแล้วกัน เมื่อก่อนไม่เคยเป็นพอมาแต่งงานกับไอ้บ้าเนี่ยกลายเป็น <laughs> วิขอโทษ เอาจริงจากคนปกติกลายเป็นคนซึมเศร้าซะเขาเหยียบคุณจนเหลือศูนย์ดังนั้นเวลาครูมาบอกคุณว่าให้คุณกลายร่างเป็น super empath นั่นหมายความว่าครูจะปั๊มคุณเนี่ยจาก0ขึ้นไปเป็น10ซึ่งยาก บอกเลยว่ายากเพราะอะไรรู้ไหมเพราะไอ้ตา ไอ้ narcissist อะมันเหยียบคุณมาเยอะ คำพูดหลายๆคำมันฝังในหัวคุณอะ โง่แกมันโง่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงต้องใช้ความพยายามสูงมากค่ะ ครูไม่ได้บอกว่าเป็นไปไม่ได้แต่อาจจะใช้เวลาเป็นหลักปีเป็นเดือนเป็นปีกว่าคุณจะขึ้นมา เอาง่ายๆนะเอาแค่ขึ้นมาเท่าเดิมเนี่ยก็เป็นปีแล้วนะ ใช่ไหมคือตอนแรกคุณมี5อยู่เขาเหยียบคุณจนเหลือแค่เนี้ยเพราะฉะนั้นคุณต้องค่อยๆศึกษา นะครูถึงบอกว่าคุณต้องจองเวลามาแล้วก็คุยกันแล้วครูจะสอนคุณว่าทำยังไงครูถึงบอกให้คุณมาหาจุดแข็งจุดอ่อนของตัวเองมาหาปมใช่ไหมคุณศึกษาขึ้นมาจนคุณอย่างน้อยคุณเอาตัวเองคนเดิมกลับมาก็ยังดีก็คืออยู่ที่5นะคะพอคุณเริ่มได้5เสร็จปั๊บคุณออกกำลังกายทำอย่างที่ครูบอกทั้งหมดออกกำลังกายกินอาหารมีประโยชน์มองโลกเสพแต่เรื่องดีๆพัฒนาตัวเองศึกษาหาความรู้ถ้าคุณจบปวชปวสให้เรียนกศนเอาคือไปเรียนไอ้เดี๋ยวนี้มันมีหลักสูตรที่มันเรียนง่ายกว่าสมัยก่อนเอาปริญญาหรือไม่ต้องปริญญาก็ได้คุณไปเรียนหลักสูตรอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเก่งขึ้นคุณพัฒนาขึ้นค่อยๆไล่ขึ้นไปไล่ขึ้นไปจาก5 6 7 8 9เมื่อไหร่ที่คุณไปถึง9ถึง10ปั๊บคุณจะยินดีด้วยคุณเป็น super empath แล้ว super empath เนี่ยจะเป็นคนดีด้วย จิตใจดีอารมณ์ดีสุขภาพจิตดีและ narcissist ทำอะไรคุณไม่ได้แล้วเพราะกว่าคุณจะไปถึงขั้นนั้นคุณครูว่าคุณเดินออกจากชีวิตเขาเรียบร้อยแล้วค่ะที่คุณยังเดินออกมาไม่ได้เพราะว่าแรงคุณยังไม่มากพอคุณยังอยู่แค่นี้คุณไม่มีแรงเดินออกมาเมื่อไหร่ที่คุณเป็น super empath คุณจะรู้สึกว่าโหที่ผ่านมาเสียเวลาไอ้บ้านี่ตั้งนานแล้วจริงๆฉันมีค่ามากกว่านี้ฉันควรจะไปตั้งนานแล้วนั่นแหละคือจุดที่คุณเป็น super empath เรียบร้อยแล้ว คุณจะเดินออกไปโดยที่คุณไม่มีความว่าเสียใจไม่ร้องไห้แล้วเดินออกไปด้วยความภาคภูมิใจนั่นแหละคือ super empath เพราะนั้นคุณเป้าหมายของ empath ที่กำลังเจ็บปวดต้องเป็น super empath ก็คือไปเติม self esteem เวลาในคลิปหมดแล้วใครต้องการปรึกษาครูค่อยจอง 0897456111 add ไลน์ค่ะ